สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการวินเทจทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ มาพบกับช่วงพักรบพบพัฒนากันก่อนนะคะ วันนี้เราไปดูภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ได้ดำเนินการตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการขุดลอกลำน้ำนะคะ เป็นระยะทาง ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ณ บ้าน หนองคันทรงหมู่ที่สาม ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราดค่ะ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ